ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ มื้อนี้มาเอา อาหารมาให้ นี่แหละครับนี่ สองแม่นะครับ กับอีก กับลูกเพิ่นนำนะครับ ไปไปเบิ่ง นี่กันครับ นี่ มารอเลยคุณนะเต็มเลยครับ อีกหมู่หนึ่ง โอ้ล่ะแลนหวาแล้วเห็นละแลนหวาละ เอาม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 า เออมามามา กับสองแม่ร่วมกันครับ สวัสดีครับ ครับเด็กปลากระป๋องครับ มาให้ ชวนพี่ชวนน้องมาให้อาหารกันนะครับเด้อ กับน้ำซุปครับนี่น้ำซุปให้เพิ่น ซ้อก็เขามาให้เพิ่นนี่แหละครับ ไปครับให้อาหารแล้วกัน มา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  โอ้ย น้องนี่เนาะ เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอา มาพี่มาพี่มาพี่ เอาเอา มาพี่มาพี่ เอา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 นี่ เอ้ย ครับ เบิ่งที่ละ <laughs> กำลังกิน ครับ กินคักอยู่เด้ครับมือมือมือหนึ่งมือ สองแม่นะครับร่วมกันนี่ ครับ ทั้งกินนมจัก ตัวใดเป็นตัวใดล่ะครับ หีดอย่างเดียว นี่ เอ้ยยิ้มมาเนี่ย เออจะคอยกินไหม โอ้เมาคักแท้ เมาเอ้ยเมา เอาเอา อ๋อนี่กินดีครับแถวนี้นิดหน่อยนี่ จะใช้เลย เอามามามา ครับคลิปนี้ก็ ผมมีอย่างหลายดอกครับผ้าพี่ผ้าน้องมาให้อาหาร น้องๆเนี่ยนะครับกำลังไง กำลังกินนะครับ อาหารก็ได้มาตาม สภาพแล้วครับ ก็เลี้ยงเบิ่งกันไป เพราะว่าชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งมันก็คือว่าล่ะครับ เกิดมามัน ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาพี่พาน้องมา เขามาให้อาหาร น้องๆนี่นะครับเพราะว่า คือเศร้า บ่าวการกับอาแดเขามาให้เสมอนะครับ กะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น ได้มอบ อาหาร มาซอยนะครับได้มาเลี้ยงมาหยังเพิ่นอยู่ ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆให้เพิ่นมีความสุข ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆนะครับเนาะ ก็ขาดบ่ได้ก็คือพี่คือน้องที่ ให้การสนับสนุนบ่าวการเนี่ยนะครับ ทั้งผู้ติดตามทั้ง ผู้รับชมนะครับก็ให้มีความสุข มีความเจริญนะครับ ให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ